สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องของไข่ วันนี้ไปเดินหาไข่มาใจจริงแล้วเนี่ยเราหาไข่เพื่อที่จะเอามาเป็นตัวคุยเรื่องของการเรียนคณิตศาสตร์นะครับซึ่งอันนี้ก็คือไข่จริงนี่คือไข่จริงเราจะเรียนกันเรื่องเซตนะแต่ว่าวันนี้ผมยังไม่ได้สอนเรื่องเซตนะครับวันนี้จะมาพูดอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากแต่ว่าเกี่ยวข้องกับไข่แน่นอนเซตนี้มีไข่อยู่10ฟองเป็นไข่จริงทีนี้ตัวที่ผมไปหามาก็คือไข่ปลอมนี่ไข่ปลอมนะครับนี่คือไข่ปลอมเซตนี้มี12ฟองดังนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับเซตแน่นอนนะเพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าเรา define เซตเป็นเซตของอะไรนะไข่จริงมีอยู่10ฟอง ไข่ไม่จริงไข่ปลอมมีอยู่12ฟองทีนี้สิ่งที่ผมจะพูดวันนี้ก็คือไข่พิเศษ ไข่ไดโนเสาร์ นี่เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลยนะครับไข่ไดโนเสาร์เนี่ยผมไปเจอและเขาบอกว่าผมสามารถที่จะฟักไข่อันนี้ออกมาเป็นไดโนเสาร์ได้ ซึ่งผมอยากให้ทุกคนมาติดตามกันผมจะทำการฟักมันแบบสดๆนะเป็นการถ่ายทอดสดการฟัก แต่เงื่อนไขของการฟักก็คือจะเริ่มฟักก็ต่อเมื่อมียอดกดไลค์ของวิดีโอนี้ถึง100ผมถึงจะทำการฟักไข่ไดโนเสาร์ลูกนี้นะฟองนี้นะ อันนี้นะไม่รู้เรียกเป็นอะไรนะไข่ไดโนเสาร์เนี่ยมันจะออกมาเป็นไดโนเสาร์และก็มันจะโตกว่าไข่ใบนี้นะ6เท่า เขาบอกว่า 600% มันจะต้องโตขึ้นมาแต่ผมยังไม่รู้นะว่ามันจะเป็นตัวอะไร ต้องติดตามชมนะถ้าเกิดว่าใครอยากรู้นะกดไลค์วิดีโอนี้นะให้ครบ100เมื่อไหร่ก็ตามที่ครบ100แล้วเราจะเริ่มทำการฟักไข่ไดโนเสาร์ทันที ในช่อง YouTube ของเรา และเดี๋ยวมาติดตามกันนะว่าไข่ลูกนี้นะมันจะถูกฟักออกมาเป็นตัวอะไร เป็นตัวไดโนเสาร์น่ารักหรือว่าน่าเกลียดน่าชังเดี๋ยวเรามาติดตามกัน